มิ อาตยกอิเมนิปัญจไสเลนิเยจามิ
นี่ก็เป็นการให้ศีลห้า ภาษามอญ ซึ่ง ลุงโบนี่ก็น่าจะเป็นคนสุดท้ายของหมู่บ้านนี้ ก็บันทึกเทปเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ ให้เยาวชนรุ่นต่อไปได้ฟังกัน ต่อไปก็ตั้งใจฟังพระสวดมนต์สืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสายุ คานิอันทปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภหุลีกตายญาณีกตายวัตถุกตายอนุตติตายปริจิตายสุสมารตายเอกาทสานิสังสาปาติกังขากตเม เอกาทสสุขังสุปฏิสุขังปฏิโภชตินปาปะกังสุปินาปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาระขันตินาสะอาคิวาวิสังวาสะทังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุ